หมากแตงโมมากสำนีแหละพูดีกินแซ่บ กาบสบายดีเบริรสูสคขูส่ค,สคนทุกใจทุกมุมถิ่นหักทุ่น่านวันนี้ขอกระพ่าน้องแยกเขาส่วนส่วนสลีหรือว่าเขาโพดเขาจะมาเก็บเป็นมือทําอิดเลยเนาะราว่าเขาโพดแล้วก็ย้อนมะอ,อึหรือว่ามักแตงเป็นมือทําอิดท,ที่เขาเก็บเอามากินแล้วก็พี่เซษนี่อยากขอบใจพี่คนนี้ที่ส่งเงินมาให้ทางซูเปอร์แตงขอขอบใจหลายๆนะ เรียกว่า thank you very much เนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจสวยงามเนาะแล้วก็ขออวยใ่ให้พ่อนให้พี่เขาจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบาให้ได้ความไข้บาให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะให้จเจริญหุ่งเฮืองเนาะและจะขอให้ได้กับขึ้นเงินที่ส่งมาหาคอยให้ได้หลายกว่านั้นเนาะให้ได้ลอยเทาพันเทาเนาะ,นะขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ต่อไปมนแต่เฮาจะพาน้องสายยางไปเลยแต่เก็บสลีแล้วก็มาเบิ้งว่าสลีมันจะเต็มตึงหรือบอะถ้าว่าสลียังบอเต็มตึงปานใดนี่เฮาจะบวเก็บรายเอาไว้ในอนาทิตย์หน,น้าอาทิตย์เนอเขามาเก็บเบิดทางครอบครัวเมื่อสลีมันเต็มตึงแล้วอันนี้ก็ส่วนมันของข้าเจ้าส,ส่วนส่วนสลีของเขานี่มันยุลุม เราจะยางลงเลยไปยางไปวะนี่อดดืดไปโอ้อดดืดนี่มันแรนไ้ขนาดฟังบนนั้นกับแมนส่วนซาลีและก็ส่วนมันนะขาเหต ทัานก็แมนไฮอีกมื้อนี้พาน้องสายก็ออกแต่เาร้าๆเนาะแต่หกโมงเศ้าออกมาจากบ้านผู้ี้หอดส่วนเนี่ยก็เจ็ดโมงเนาะแต่ว่าเมฆหมอกยังบุทันไฮยสงสัยตอนเที่ยงจักหน่อยนี่คือสีดแดดแห้งเนาะนี่แหละส่วนซาลีเฮา ใช้เวลาในการย่างก็จากบ้านหอสวนนี่ชัส่สโมงหนึ่งนะพอดีหอดเลยของข้าเจ้าเนี่ยย่างบัวทันไนงมาของมันนี่มันยังอ่อนๆอ,อ,อยู่ กระปุกนี่ก็ปลูกรุ่นเดียวแหละส่วนขาเจ้ากับส่วนเฮาโอ้ส่วนสลีเฮาเนี่น่าจะสมาดเก็บเอาไปกินแล้วามากมันใหญ่แล้วอี่งยางเหาสังเกตเบิ้งว่าคนลยนี่นี่นี่ข้นเลยนี่มันแห้งแล้วนี่เหาสามารถเก็บเอามากิน เพราะว่าเม็ดอยู่ในมันก็นเต็มตึงแล้วถ้าว่าคนนี่ยังอ,อ่อ,อนๆนี่น่าจะเก็บกินบ่อยมันจะแห้งแล้วถือว่าสมารถเก็บเอาอมากินพอดีกินแล้วสำนีนี่ยังบ่ทันแก่ปันใดบางพักกย,ยังอ่อนอยู่ อันนี้หมดอีกมาตอมมากินอาจะแกะให้เบิ่งและเม็ดสลีมันจะเต็มตึงหรือบ่อกับพอดีกินแล้วสนี เอาไปต้มกินนี่แซ่บขนาดส้มนี้ ีงามเลยสลีเฮา ผักอันนี้มันยังบมทันแกเนี่ยเขาบรตัดต้นของมัน,นป้าให้ผักอันนี้แก่ก่อนเรกัสซีนี่บางผักเนี่ยเขาจะเอาเมื่อกับอันนนั้เปลือกของมันบางผักเนี่ยเขาจะปอกออกบางผักเนี่ยเขาสามารถจี้กินมื่ออื่นมื้นต้องแตะเมื่อกับเปลือกของมันแบบนี้แหละ ถ้าว่าเขาต้มกินจักน้อยนี่เขาจะปอกเปลือกของมันเลยเราต้องจงก็ได้ ครึ่งเดือนเจ็ดนี่แหละเฮาจึงสามารถเก็บสลีมากิน,นส่วนแม่แต่บอลเดียวบอลนี่แหละส่วนสลีของครอบครัวเฮา ต้นหนึ่งนี่มีซองพักเขาหักเอาอพักหนึ่งจงไว้พักหนึ่งเขาจะบาตัดต้นของมัน สายมดนี่มันได้กินและหมากอยู่ในมันกัดเข้าไปคัดเข้าไปโอ้ผักอันนี้นี่โคตรใหญ่เลยโอ้โหเจอหมากแตง นุวยอ่อนเลยสดสดมักแต่งซัมนี้แล้วกินแซ่บ

เอากล้อกโอ,อ้มักแตงโมาแต่มันยังบ่าทาันแก่เนาะมันน่าจะบวานเนาะถ้าว่ามันแก่มันจะใหญ่กว่านี้ปลาไวประมาณครึ่งเดือน 8น่าจะแก่แล้วพอดีสุกมากโมนี่ลูกมันบ่ค่อยงามเนาะมันลักษณะคือมากน้ําอีกมันเป็นฮะตั้งแต่เฮาเลาะไปตามกลางส่วนของเฮานี่เฮาเจอมากโม2-3หน่วยเนาะแต่บ่ค่อยงามปานใดพาน้องแยกไปเก็บหยอดมกอึแล้วก็มาเบิ่งอีกมักแตงมีหรืบอบ่เนา เได้เก็บเอามากินฮะนี่แล้วยเงี่อใบเก็บอีกใบมันนี่ใบนี่ใบ,บมันยุมอีกหักเอานี่นี่นเออใบตัวนั้นแหละเออเนีย่ยนั้นวิธีเก็บหยอดบางอึไปเบื้องนั้นเขายัางบ่ทันลงไปเบื้องนั้นนี่น่าจะลายอยู่หยอดบางอึ มากมันก็มีนี่ๆๆมากมันมาเอื้อเก็บเก็บเก็บยางไปเก็บหันอยู่รุมยอนมาอืนี่ค่อนข้างลายอยู่พอได้มีอาหารกินมักแตงอีกจะซอกเบิงถาวาะมี่นี่จะเก็บเอาประมาณ1นหน่วยสองหน่วยพอดีกินนะ มากอึม <emaal> ันยังอ่อนสํานี้ก็กินแซ่คือกันเนาะถ้าว่าเฮาเก็บออกไปแกงคือบริเวณนี้นี่เต็มแม่ปลูกอันนั้นมักเพชรนี่ใต้ลุ่มขึ้นเทิงเลยเนา แต่บางส่วนหลายอยู่บ้านเฮาเนี่ยก็อึดมักเพ็ดกินเนาะปลูกนี่ก็ปลูกอยู่แต่ว่าก็กินนี่บ่ค่อยคุ้มปานใดมักเพ็ดเนาะแต่ที่สําคัญนี่มักเพเ็ดเฮาก็กินตลอดบ่ขาดเนาะเพราะว่าเซาแรงซวยเนาะกินทุกยามมักเพ็ดนี่ก็คืออาหารหลักของเฮาคือกันเพราะว่าบม่มีแนวอืน่นเฮาจะกินแม้แต่กิน แจว่วกินจุนี่แหละมักเพ็ดสำคัญสุดแล้วก็มันต้นอ,อยู่บ้านเฮาที่สำคัญหลักๆอาหารการกินสำหรับของคนอยู่บนดอยแต่ว่าช่วงนี้ยังแค่แน่ฮอดมีอันนั่นมักสลีเฮาก็ได้เก็บสลีมาก,กินอีกถ้าว่าสลีเบิดก,ก็กินแต่มันนี่แหละคันสเสวาเลี้ยงเมื่อยนี่ก็เมื่อยอ,อยู่บ้านเฮาแต่ก็เฮ็ดยังบ่ได้เพราะว่าเฮาจน ยอนมะอื้อเนี่ยนะ่าจะพอด,ดีกินแล้วสำนันเนาะเราไปเบิ้งมากแตงอีกเนาะถ้าว่าเขาเห็นอาจจะเก็บนะสัญญ์เลยใส่กระเพานาะอันนี้ก็คาบนึงแล้วเนาะเขากินมากแตงนี่บางมากนี่ก็เน่าเนาะเห็นบ่อันนี้มันแก่แล้วมากระน,นี่เต็นบ่มันเหลือง มีมากอ้อนอยู่บ่อันนี้ก็มีอีกมากนึงค่ะมากอ้อนเออเก็บประมาณสองน่วยน่าจะพอกินมากสำนีละพอดีกินแ,บนแ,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 แสบมันแก่ร้ายแก่บบยักแสบปันไดแล้ว มักแต่งนี่ก็ลลยนวยอยู่นี่เบื้องนั้นอีกซองนวยฮ่ะมักแต่งของทางลลยนี่ก็แม่นี่ก็แม,ม่โอ้ตอนนี้เก็บเลยแล้วนี่ปลาดุนเนาโซนี้ยังกัะทนาบปันใดพอด,ดีเก็บเอามากิน กะพอดีเต็มกะพาเลยเนาะเก็บสรีเก็บมังแตงแล้วก็หยอดมักอึเนาะแม่แต่เฮาจะพาน้องสาย่างกลับบ้านเนาะโอเคแม่แต่เฮาจะย่างกลับแต่ว่าเฮาบ่ได้กลับบ้าน จากนี้เนี่ยเขาจะย่างกลับไปเี่ยงให้เนาะเขามาต้มส่ลีนี่กินอยู่เที่ยงให้ก่อนแล้วจึงขอย่างกับบานตอนนี้เขาก็มาหอเที่ยงแล้วเนาะไม่แต่ให้น้องทรายดังไฟแล้วก็เขาจะเอาซาลีมาต้มกินกินอยู่เที่ยงให้นี่แหละ เขาจะปลอกอีกเพราะว่าต้องเปอปลอกบางกี้นี่โบราณปลอกอีกแต่ก็น่าจะโบราณดอกเขาต้มเพราะว่าไม่แต่ครอบครัวเขากินคนหนึ่งกินประมาณซองพักก็น่าจะอิ่มแล้วเขายังสี่ห้าคนในครอบครัวโบราณถ้าว่าจุนอ้นองๆมาหลายคนนี่ าจะบพอกินดแ,แต่นอ้องๆนี่ออกไปเฮ็ดเบียกเบิดไปรับจ้างนําคนจีเนาะบ่ว่านอ้องชายนอ้องสาวก็ไปเบิด ฝดแห้งแล้วซาลี่นี่เขาต้มประมาณ10ปปายนาทีน่าจะพอดีสุกถราว่าซาลี่ออนถ้าว่าซาลีออาาาล่แก่นี่เขาต้องต้มดนเพื่อเขากินไงซาลี่นี่สุกแล้วเนาะสายปงเขาจะตักใส่ผากกรติกนี่แหละเรากิน เขากินบะเบิดดอกเอามือให้พ่อให้แม่อีกกินอยู่บ้านน้องสายตักเอาประมาณสี่พักพอดีกินคนละสอพักเอาอีกคนละสองพัก,ออกอพอดี โอเคเอาพอาอัดมาดไว้เอามือให้พ่อให้แม่อีกเน่สดสดฮอร้นอนสลีเก็บมาจากส่วนไหม่ๆมปลูกเองกินเองเอากินคนละซองผักมามามทุกคนมากินสลีสลีเขาหักใหม่ใม่จากส่วน mặn Và cả van bật thế này là ความสุขของคนอยู่บนดอยนะเมื่อเราได้เก็บได้เกี่ยวผลผลูกที่เราปลูกอยู่กลางไฮกลางสวนเราได้กินก็ถือว่า,าโอเคแล้วนะ กินซองพักก็ถือว่าค่อนข้างอิม่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าสีจบลงยินดีเลยต้องขอบอกขอบใจถือฐานที่เขามาเบิ่งมผสมแต่จตนตตตจบถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถือใจอย่าลืมฝากกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อกำลังสายได้เหตุคิปต่อไปนะขอขอบใจบ๊ายบๆเจอกันคลิปต่อไป